นี่ไงนี่ไงตายยัง อ๋อต้องชำระอ๋อนี่ถ้าถ้าเรายิ่งทำให้ แถบเขียวมันเต็มไว้เมื่อไหร่ก็คือเราจะชำระล้างมันได้เร็วขึ้น อ่าแล้วก็นี่ครับอ่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ เราฆ่ากันสดๆตรงนี้แล้ว มาครับ น้องจ๋า นี่ขอเช็คประวัติก่อนนะฮะก่อนที่จะเปิดกาชากัน ประวัติของผมคือ กดไปละห้าโล ได้นิโรมาล่าสุดนะฮะก็คือกดไปห้าโล มากดสิบเลยเนาะ ครับ ยี่ห้า สามห้า สี่ห้า ห้าห้า หก หกห้า ไม่ได้ไม่ได้เจ็ดห้า ก็คือตอนนี้นะเจ็ดหก เอาละเจ็ดเจ็ด ผมก็มาสิบแปดเจ็ดแปด เจ็ดเก้า น้องน้องผมเนี่ยแปดสิบโอ้โห จริงนี่คือเคยขนาดนี้ครั้งแรกแปดสิบเอ็ด ไม่หลุดทุกคนไม่หลุดไม่หลุดขอบคุณมาก โอ้โห ลุ้นมาก ลุ้นมากๆลุ้นกับโคตรโคตร นึกว่าจะหลุดแล้วว่าคือคือถ้าหลุดเนี่ยก็คือผมยังผมยังกดได้อีกเพราะว่าผมมีตรงนี้แต่ว่าผมอะไม่อยากใช้เว้ย เออ โอ้ขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณจริงๆสาธุบุญ เอาล่ะทุกคน
槍を手に取りました。
ผมรู้สึกว่าผมเล่นมาสักพักแล้วแล้วรู้สึกว่า อยากจะเปิดอาวุธสักหนึ่งทองนะ อยากรู้ว่าจะออกอะไรเพราะตอนนี้นี่น้องไม่มีอาวุธ จริงๆผมมีแหละผมมีนะ ด้วยความที่ผมมี คากุระเวอริตี้นะซึ่งมีประโยชน์มากแต่ว่า เฮ้ผมก็ยังรู้สึกว่า ถ้ามี เข้าชุดหน่อยมันก็จะสวยนะ แต่ผมไม่ซีเรียสนะว่าจะได้หรือไม่ได้ เพราะว่าในตู้อาวุธตอนนี้ มีทั้ง ของ โยยและของน้อง ถ้าออกอันไหนผมได้หมดเลย ขออย่างเดียวเลยอย่าหยุดอย่าหลุด นะ ด้วยการเช็คประวัติ โอเคประวัติ สิบ ยี่สิบ อ่าผมกดไปแล้วยี่สิบนะ มาดูกันอันนี้ผม คือล็อกล็อกอะไรไว้ก็ ไม่สำคัญนะเพราะผมจะกดแค่หนึ่งทองเท่านั้น นะ เพื่อเป็นการประหยัดเพราะว่า เอ่อตัวที่ผมอยากได้ตัวต่อไปคือเลลาซึ่ง น่ากลัวมากสี่ดาว นะ งั้นผมจะกดอันนี้แค่หนึ่งทอง นะครับ อ่ะลองเลยไป ฮึบ ไม่มา สามสิบ สี่สิบ โอเค เสียงนกร้องอะที่บ้านผม มันเข้าไมค์แน่ๆเลยเสียงนก ได้ยินใช่ไหม เฮ้ยมันเป็นลางดีเว้ยคนผมเชื่ออย่างนั้น อืม ไอ้นก ถ้าจะรบกวนเสียงเข้าไมค์แบบนี้ควรจะให้อะไรดีๆป่ะวะฮะ โอเค โอเค ผมโอเคมาก เพราะว่า โยมิยะผมไม่ซีเรียส โยมิยะผมมีรัชคัตห้าแล้ว อันนี้ถือว่าสวยมาก สวยมาก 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 โอเค ว้าว ให้เลยน้อง เพื่อน้องคนเดียว แต่ artifact นี่เดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มกันเนาะน้อง นะนะนะ มีของอัพปะวะ ไหนดูซิ ปั๊บ นี่ไง เราใช้ฟาร์มวันไหนเนี่ย วัน เอ๊ะ ไม่ได้วันศุกร์นู่น เจอกันวันศุกร์ครับ <laughs> แต่เดี๋ยวจะเป็นแบบ มารีวิวความรู้สึกแล้วกันว่า เฮ้ย ใช้แล้วมันรู้สึกยังไงนะ ประมาณนั้นดีกว่า จะไม่ จะไม่เจาะแบบว่าเป็นสายคำนวณอะไรนะ อืม โอเค โอเค โอเค